เอาละครับผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผม Mheenoi Gamer กับเกม Five Nights at Freddy's คืนที่ 5 กันอีกเช่นเคยนะฮะในวันเนี้ยเดี๋ยวเราไปเคลียร์คืนที่ 5 กันนะฮะทุกคนเพราะว่า part ที่ 5 นี่คือแบบตัวแตกโอ้นั่นไง <laughs> คือตัวแตกไป2รอบนะครับไม่ผ่านวันนี้เลย part ที่ 6 ของเราเราจะมาเคลียร์คืนที่ 5 กันให้มันจบๆกันไปนะคลิปเนี้ยคือมันต้องจบได้แล้วอาจารย์อย่างนั้นมันจะยืดเยื้อแล้วนะ เราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงไปเคลียร์กันดีกว่าคืนที่ 5 แล้วก็มีน้องๆนะครับมาคอมเมนต์เพิ่มเติมว่ามันทำอะไรไม่ได้พี่มันก็ต้องดูดีๆนะไอตัว Freddy อ่ะต้องดูดีๆถ้ามันมาเนี่ยคือเราจะเห็นตาสีขาวผมก็โอเคนะครับอันนั้นผมรู้แล้วนะฮะตาสีขาวนี่ผมสังเกตตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วแล้วก็ผมไปอ่านมาไปอ่านในวิกิมาไอ้ Freddy เนี่ยถ้าเราจ้องไว้นานๆเนี่ยหรือว่าจ้องมันไว้เราเปิดกล้องแบบเปิดปิดเปิดปิดจ้องมันไว้เนี่ย Freddy มันจะไม่หลอกเรานะฮะมันคือแบบเหมือนเราจ้องมันไว้ไงมันก็จะไม่ขยับนะอ่ะไอ้นี่ก็โทรมาอีกแล้วนะฮะไอ้ชื่อเลยนะ Phone Guy มั้ง เราก็ mute ไปเลยไงรำคาญเกินไง แล้วก็นี่เลยผมจะมีวิธีเล่นใหม่คลิปเนี้ย คือว่าผมอ่ะได้ลองไปเล่นแล้วหลังไมค์ ก่อนที่จะทำคลิปเนี้ยลองเล่นก่อนหลังไมค์ไอ้คืนที่5เนี่ยแล้วผมก็มีความคิดว่าเฮ้ยมันมีวิธีทำแบบเวลาเดินไวๆป่ะทุกคนผมสงสัยนะว่าเฮ้ยทำยังไงเวลามันถึงเดินไวว่า มันมีไหมในเกมเนี้ยผมก็ลองระหว่างแบบไม่กดอะไรเลยตอนที่กำลังเนี่ยไม่กดอะไรเลยอยู่เฉยๆกับตอนที่เล่น action ไปเรื่อยๆอย่างไหนไวกว่ากัน ซึ่งผมก็ได้ค้นพบว่าการเล่นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยปิดเปิดกล้องเปิดไฟ มันไวกว่าการอยู่เฉยๆหรือว่าแบบฟังเสียงแล้วก็ไม่ปิดประตูไม่ดูกล้องเร็วกว่านะฮะเอาเรื่องว่ะวันนี้ผมก็จะลองวิธีนี้แหละนะครับไปดูกันว่าจารย์หมีจะรอดจากครั้งแรกได้หรือเปล่า ซึ่งในคืนนี้คืนที่5เนี่ยเราต้องระวังตัวทางขวาไว้มากๆเลยเพราะว่าไอ้ Freddy นี่มันแบบ มันจะมาในกล้อง cam 4B ไง ขอโผล่หน่อยโอ้ยตกใจ ปิดทันตกใจบอนนี่เฉยแม่งเล่นอยู่ตกใจเลย โอ้โหเกินบอนนี่ไป ได้แล้วเปลืองไฟ นะฮะเราปิดเปิดปิดเปิดยับยับก่อนตอนนี้คือแบบ step เทพกำลังมาช่วงเนี้ย มาฮะ ปิดเปิดก่อนนะบอนนี่ไปหรือยังไปได้แล้วลูก <laughs> นานมากแล้วไปยังโอ้ยังไม่ไปอีกเลยเนี่ย ถามจริง อ่ะไหนดูซิโอเคไปละเปิดไป เปลืองไฟนะฮะตอนนี้ตีหนึ่ง 77% ก็ใช้ได้อยู่นะ ทางซ้ายทางขวาโล่งเคลียร์ บอนนี่อยู่ทางซ้ายแล้ว โอ้ Freddy มาแล้วว่ะตาขาวมาเลยทีนี้เราก็เล่นสูตรแล้วแหละก็คือแผ่นกล้องไปที่ Freddy ยับยับนะฮะซึ่ง Freddy เนี่ยก็จากคลิปที่แล้วก็คือรู้แล้วแหละว่ามันแบบเวลามันเดินเนี่ยจะมีเสียงหัวเราะ555นี่คือ1ครั้งนะครับถ้าอีกครั้งเนี่ยรู้สึกว่ามันจะหลอกเราเลยนะต้องระวังด้วยก็คือเราต้องแบบแพนกล้องไปเนี่ยตรงหน้ามันเรื่อยๆ นะฮะแล้วก็ระหว่างนี้เราก็ดูซ้ายขวายับยับผมบอกเลยว่าชิวๆ วิธีนี้แหละมันจะเป็นวิธีของจริงทั้งประหยัดไฟ ทั้งแบบ action ออกเรื่อยๆอย่างนี้มันก็เดินไวนาฬิกาหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> ใช่ไหม 68% ตีหนึ่งใช่ไหมเนี่ยเดินไวใช่ไหมจานหรือว่าจานคิดไปเอง <laughs> คิดว่าเดินไวแหละโอเคตีสองแล้วนะ เราต้องพยายามดูกล้องทางขวาไว้ ก็อย่างที่บอกไปแหละว่า Freddy มันจะไม่ขยับถ้าเราดูมันนะ มาตอนนี้ก็เปิดปิดเปิดปิดยับยับ <laughs> มาดิครับเปิดปิดเปิดปิดยับยับผมบอกเลย เพราะว่าถ้าเนี่ยที่จริงอ่ะเราดูแค่นี้ก็พอแล้วถ้าตัวฟ็อกซี่ไม่มีวิ่งอ่ะนะก็ดูแค่นี้พอแล้ว ยังไงฮะเปิดปิดยับยับเลยตอนนี้ เพราะว่าไอชิกะเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าถ้ายินเสียงเท้าเนี่ยคือมันมาแล้ว แต่ผมว่ามันไม่น่าจะทับกับไอตัว Freddy ที่ยืนอยู่ตรงนี้ หรือเปล่าวะ <laughs> ไม่รู้นะ เราก็ไม่ต้องไปดูกล้องไหนดูกล้องแค่นี้แหละวนลูปไปเรื่อยๆ นะดูกล้องแค่แคม 4B นี่แหละนะฮะ ยับยับนะ ดู 2B ก็ได้ถ้าแบบระวังระแวงบอนนี่ก็ดู 2B ไป แต่ถ้าอยากเล่นแบบชิวๆก็เนี่ยแหละ 4B ยับยับนะฮะเมื่อกี้ชิกะแวบๆใช่ไหม โอเคชิกะพอชิกะมา Freddy ก็ไป ตอนนี้เรารอเสียงเท้าของชิกะแล้ว ถ้าเสียงเท้าเข้ามาคือเราต้องปิดประตูเลย ยังไงฮะ มาหรือเปล่าเข้ามาหรือเปล่า ขอแค่นี้พอเข้ามาหรือเปล่า เข้ามาหรือเปล่าฮะ พยายามฟังเสียงนะ ไฟโอ้ยมาแล้วมาแล้วหนึ่งตัวมาแล้วหนึ่งตัวอีกตัวนึงเนี่ยเราแบบใจเย็นก่อนนะฮะต้องให้ชิกะไปก่อนแล้วกัน อย่าพยายามจะปิด2ประตูอย่างนั้นมันจะหยาบโอเคไปแล้วไปไกลๆไปไกลๆให้ฉันรู้ว่าเธอนั้นหายไปว่ะ มา Freddy มาประจำตำแหน่ง <laughs> ตาสีขาวมาเลย แล้วก็เนี่ยวนลูปวนลูปยับยับผมบอกเลยวนลูปยับยับนะครับตีสามแล้ว 47% ตีสามใช้ได้นะ เฮ้ยเอาเรื่องเหมือนกันนะ step เนี้ย เอาว่ะบอนนี่หายไปไหนไม่มาไม่อยู่ เฮ้ยโอ้โหปิดทัน คือเมื่อกี้ ไม่ได้ยินเสียงนะแต่ว่ากดไฟดูเอ้ยมาเฉย อ่ะนะฮะไปยังเพื่อนเอาไปละโอเคเปิดประตูเปลืองไฟเดี๋ยวมันจะเปลืองไฟเนี่ย Freddy เปลี่ยนเป็นชิกะแล้วนะชิกะบอกว่า อยากเข้าไปกินแล้วแต่ว่าเข้าไม่ได้ดูกล้องอย่างนี้ <laughs> จะเข้าได้ไง เนี่ยถ้าชิกะหายไปจากกล้องเนี่ยฟังเสียงแล้วโอ้โหบอกเลยว่าวันนี้จารย์หมีแบบว่าจารย์หมีเลเวล100อะครับวันเนี้ย <laughs> จารย์หมีร่างทองนะฮะพี่เตรียมตัวมาดีพี่บอกแล้วตี 4แล้วว่ะทุกคน 34% ตี 4เฮ้ยมาสวยนะคือมันดีที่ว่าฟ็อกซี่มันไม่วิ่งด้วยแหละ เฮ้ย โอ้โหชิกะมา1บอนนี่มาอีก1โอ้โหนี่คือแบบ จะเอาให้ได้ใช่ไหม ชิกะไปยังโอเคไปละนะฮะเปิดประตูไป แล้วบอนนี่ล่ะบอนนี่ไปละนะฮะเปิดประตูไป เราดูกล้องก่อนดู Freddy อย่าให้ขาดนะ มาโอ้โหตึงเริ่มตึงว่ะ <laughs> เริ่มตึงตี 4มาหรือเปล่าจะผ่านหรือเปล่าจาน ตาแรกก็เอาเลยหรือ ยังไงฮะ เฮ้ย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 โอ้โหไฟดับ กล้องพังเอาว่ะ Freddy มาอย่างงี้ชิกะอยู่ไหมไม่อยู่แล้วโอเค ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วอย่างงี้ไม่ได้แล้ว มันจะผ่านแล้วมันจะผ่านแล้วทุกคนมันตี 4แล้วไง ชิกะอยากกินเต็มที่บอนนี่อยากกินเต็มที่คือแบบใจเย็นนะฮะสองคนนี้สองตัวนี้ใจเย็นนะฮะ ขอให้จานได้ผ่านไปอย่างสวยงามทีเถิด <laughs> มันจะผ่านแล้วไอ้ฟ็อกซี่ก็อย่าเพิ่งมา โอ้ยบอนนี่ บอนนี่แม่งดุจัด โอ้โหถามจริงถามจริงแล้วเสียงเท้านี่คือของชิกะไม่มีด้วยนะเมื่อกี้ เฮ้ยตี 5แล้วว่ะตั้งใจดิเดี๋ยวตั้งใจก่อนแป๊บนึงนะ พยายามฟังเสียง เท้า ของชิกะเหมือนว่าจะเดินไปห้องอื่น ยังไงฮะตอนนี้เราจ้องไปที่ Freddy อย่างเดียวนะไอ้กล้องเนี่ย ทำให้มันแบบขยับตัวไม่ได้ไง ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แต่ว่ารู้สึกตี 5นี่จะเอ้ยเฮ้ยไอ้เมื่อกี้ฟ็อกซี่เพื่อนผมเหรอ มาว่ะ ไอ้ฟ็อกซี่มาแล้วทุกคน เตรียมวิ่งแล้วด้วยเนี่ยไอ้กล้องแคม 1C เนี่ยเตรียมวิ่งแล้ว อีก 9% <laughs> มาว่ะมาว่ะ ต้องผ่านผมจะไม่ปิดประตูแบบ play safe นะเนื่องจากว่าถ้าปิดประตูเนี่ยเสี่ยง power หมดนี่ยุ่งเลย Freddy มาแดกหัวแน่นอนโอ้โหชิกะ เมื่อกี้ปิดประตูกันไว้ก่อนแต่ว่าเจอชิกะเฉย โอ้เฮ้โอ้โห ตั้งใจสุดๆ ตั้งใจยิ่งกว่าสอบมหาลัยอีก <laughs> ตั้งใจยิ่งกว่าสมัครงาน โอ้โห เหนื่อย <laughs> เหนื่อยของจริง คือแบบ โอ้โห <laughs> ไอช่วงหลังๆนี่ที่ผมไม่พูดไม่ต้องตกใจว่าไมค์มันเสียหรือเปล่า คือแบบว่าเปิดโหมดเซียน <laughs> เปิดแบบเงียบกิ๊บเล่นเงียบกิ๊บเลยตี 5ตี 4เนี่ย โอ้โห บอกเลยว่าของจริงนะครับตี 5นี่เหนื่อยมากนะ คือมันจะมา2ทางเลยไอแล้วคือแบบโชคดีที่ว่าไอตัวฟ็อกซี่อ่ะมันไม่วิ่งทุกคนมันออกมาแล้วแต่มันไม่วิ่ง ผมก็ไม่เคยไปแพนกล้องดูมันด้วยไง คือดูแค่แบบวนลูปแค่ไอตัว Freddy ถ้ายิ่งเราจ้องกล้องมากเท่าไหร่เนี่ยไอ Freddy มันก็จะไม่มาหลอกเรา มันก็จะวนลูปกับแค่กล้องทางขวากล้องล่างแค่นั้นนะฮะ แล้วเราก็พับเก็บพับเก็บอย่างนั้นแล้วเราก็ดูประตูซ้ายประตูขวานะ ส่วนตัวบอนนี่เนี่ยก็ถ้าแบบอยากเอา play safe ก็ไปดูที่กล้องซ้ายกล้องขวาก็ได้นะฮะ คือกด2กล้องอ่ะ หรือไม่ก็แบบพับเก็บพับเก็บอย่างที่ผมทำก็ได้นะ ถ้าเจอไอตัว Freddy นะ เพราะว่า Freddy เนี่ยมันจะแบบมันจะเข้ามาเอาผมให้ได้ไง คือมาบ่อยจัด คือเอาออกไปแล้วมันก็มาอีกนะ โอ้โห บอกเลยว่าตึงมือ เหงื่อนี่คือออกมือ <laughs> โอเค โอ้โห แล้วก็เดี๋ยวนะ มีคืนที่6จริงๆด้วย1ดาวนี่คือแบบเราเคลียร์ไปได้1ครั้งใช่ไหมจบเกม5คืนใช่ป่ะ มีคืนที่6ด้วยหรือ แล้วคืนที่6นี่มันจะยังไงอะเล่นแบบเดิมได้ป่ะคืน6เนี่ย step เดิมได้ไหมไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปรอดูคลิปหน้าแล้วกันนะเผื่อแบบจะใช้ step เดิมเล่น ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะ โอเค ทุกคนคลิปในวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คืนที่5คือมันต้องเล่นแบบจริงจังแล้วไง เราตายไปทั้งหมดเท่าไหร่ เราตายไป 3-4 รอบแล้วอะเดี๋ยวน้องๆจะบอกว่าจานตายบ่อยเกินนะ หลาย EP แล้วไม่ได้นะฮะ EP ที่แล้วตายอย่างนี้ EP นี้ต้องผ่านแล้ว โอเคนะครับ ทุกคนคลิปในวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ คนไหนที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะ เพื่อไม่พลาดคลิปผมนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับ ก็อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะ ส่วนในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบใหม่ในคลิปหน้า แล้วก็พบกันใหม่ในคืนที่6นะฮะ สวัสดีครับผม โอ้เฮ้โอ้โห ตั้งใจสุดๆ